ถ่ายรูปก่อน เอายืนให้ถ่ายรูปก่อนดิหนู
ผู้ต้องหา
เออ เอาหนึ่งสอง
ทำไมต้องทำหน้าแบบนั้น
รูปหนึ่ง หนึ่งสอง
มีแต่มีแต่ขนมน่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะ
เยอะมาก
เสียดายพี่เสียดายไอ้
ไอ้นี่ตอนนี้น้องนนท์แบ่งนะคะ
ของสุกนะพวก แกทอดปลาสุกแล้วก็เอาใส่ใส่ในถุงพลาสติก แล้วก็ไม่ได้มัดไม่ได้อะไรนะ คือมันสุกมาแล้วนะมันอยู่ในกล่องสอง
กิน อ้ามแซ่บปะ
มันเป็นมัชเมลโล่
อะไร มันอร่อยตัวแบบนี้น่ะ มันแยกไม่ได้อย่าแยก <laughs> ของกินเยอะแยะเลยค่ะนี่น้องแกะกล่องแล้วกำลังจะแบ่ง ส่วนของที่เหลือตัวนี้นะคะก็จะเอาไปให้ เจ๊โบกับน้องนุ่น ส่วนขนมกล่องที่ว่ามันเป็นชื่อของนนกับนุ่นน่ะ น้องนนแกะแล้วนะคะก็เลยมีแต่ขนมน้องก็เลยเอาไว้ เอาไว้กินบนรถเนาะ ส่วนเสื้อวุ้นก็จะวางไว้ตรงนี้แหละ ภารกิจนี้วุ้นก็เสร็จสิ้นแล้วนะคะภารกิจเอาของมาส่งน้องนะคะ ต่อไปวุ้นก็จะไปบ้านเจโบ เอาของไปส่งเจโบต่อนะคะ น้องนนท์เอาเสื้อไปแจกทีมงานแล้วค่ะ ไหนล่ะจานเหลาจานเหลาได้ถือเสื้อแล้วเนาะจานเหลาได้แล้วนะคะ ได้ครบทุกคนแล้ว
ผู้สาวมา
ผู้สาวที่ไหน ใคร ใคร
แฟนผมนี่ไม่ได้
ใคร
แฟนผม
ใคร ใครพี่มองไม่ออก ใครนะ
แฟนผม
น้องน้องมิ่งเหรอ
แฟนผม
เฮ้ยเอาเอาพูดน้องนนท์เอาใคร
<laughs> หยอกไม่ใช่ น้อง
ใช่ ใช่น้องมิ่งไหม เอา <laughs> นึกว่าใคร <laughs> สาวมิ่งมาทำอะไรเฮ้ยเฮ้ย มีอะไรหรือเปล่าเนี่ย แน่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  เขาอยู่แถวนี้เหรอ
ครับ
จริงอ่ะ
หาทุกวันเลย
จริงนะ
ไอ้แซวสาวมิ่งหน่อยดิ แซวสาวมิ่งหน่อยทำเป็น
จอดตรงนี้ก็ได้เนี่ยลูก
มานี่มานี่มันร้อน
เออ ลองลองทำเป็น
อันนี้เสื้อใครอ่ะ
ก็เสื้อลงนนไง
อีไม่อันนี้ของผมนะ
ใช่พี่เอามาให้มันมีสองตัวก็นุ่นตัวหนึ่งนนตัวหนึ่ง สาวที่ไหนเนาะสวัสดีค่
ครับนนท์ทำเป็นลืมจำน้องมิ่งไม่ได้เฮ้ยสาวที่ไหนครับ
เฮ้ยใครอ่ะ
ะ
เอ
เฮ้ย
อ
ทำไมน่ารักกว่าเดิมอ่ะ
เฮ้ย บ้านอยู่แถวนี้เหรอ ไกลไหมจากนี่ไป
ไม่ค่ะตรงตลาด
รออ๋อ สาวมิ่งสาวมิ่งมาทำอะไรทีมงานโทรหนึ่งเนี่ยไอ้ยะไอ้ยะ
เร็วเลยนี่
เฮ้ยเฮ้ยมีอะไรหรือเปล่านี่ที่เรายังไม่รู้นี่เหรอ
แล้วแต่ว่า
ไม่ได้เข้าโรงพยาบาล
บอกเอ้าไหนว่าพี่ตั้มมาเข้าโรงพยาบาล
มั่วไม่เข้าโรงพยาบาล
ตั้มบอกว่าพี่นนท์ปะไปเยี่ยมน้องมิ่งปะ
เฮ้ย เฮ้ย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 
ตั้มพี่ตั้มเป็นห่วง
อ๋อ ตัวยังไงลองแกะดูดิ เสื้อน่ะ
นั่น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  ห้ามถ่ายน้องมิ่งต้องเลี้ยงเนื้อย่างพี่โกนถึง
ลีลา
เอ
จะถ่ายได้
เออ
อ
ได้ได้ได้
แม่ โอเค
พรุ่งนี้เอ้ยเย็นนี้ ต้องเลี้ยงเนื้อย่างพี่
กำลังจะลองเสื้อ
หาตังค์ก่อนแป๊บ
เฮ้ย
นนใส่ได้พอดีเลยเด้อ
อู้
ได้
โอ้เป็นเสื้ออย่างดีเลย
ใส่ดูดิ อุ้ยมันอุ่นเนาะ
เอาสวมดูดิ
มันเป็นเสื้อไอ้นั่นอะเหมือนเกาหลีอะ
เป็นเสื้อสวมเลยนะ
ขันจานเหลาใส่จานเหลาเดี๋ยวอุ้มเสือยาง
ตัวใหญ่ใช่ไหม มันเป็น free size นั่นนี่
ใช่
เป็นระยะห่างนะครับ
ว้าวดีเด้อ
ถ้าถ้าจะขึ้นรถกับพี่ต้องเอา ไอ้ใสๆมาปิดก่อนกั้นเอาไว้ <laughs> นั่งไม่ได้
เอา
ได้เด้อ
ถูกใจ พอดีเลย
ร้อนมากเลยพี่
อบผิว
เอ้ยแต่มันก็ไม่ร้อนหรอกแต่มัน
เอออบผิวด้วยเออพอดีเลย
โอ้ยใหญ่มากเลย
ไม่ใหญ่เนาะ
พอดีเลย
ใหญ่มากเลย
พอดีพอดี
ไม่ใหญ่ใครบอกว่าใหญ่เอ้า หน้าพอดีเลย
ใส่แล้วดูอ้วนขึ้นทันทีเลยนนท์ ใส่แล้ว
พอแล้วไม่ใส่แล้ว
ดูอ้วนขึ้นทันทีเลย
มันใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามน้องมิ่งต่อก่อน
คะ
มาหาหนุ่มคนไหนนี่
ตั้มขับรถสีเขียว
โอ้ยใช่ค่ะ
ใครนะใครนะนอน
หนุ่มตั้ม
หนุ่มตั้มแน่
อ่าหนุ่มตั้มมาแล้ว
เปิดวาร์ปแล้ว
มา
หนุ่ม
ไอ้ยา
แล้วครับ
ตั้มมาแล้ว
ไอ้ยา
อ้าวมาแล้วครับ
เปิดประตูเปิดประตูไปขึ้นรถ เปลี่ยนบรรยากาศ
ขึ้นไหม ทำไมไม่ขึ้น
เออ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 นั่นไปแม่ไป
ได้ไหม
สายหัว
ไอ้ยา โอ้เปิดวาร์ปแล้วเด้อนี่เด้อเฮ้ยเอา
ยังครับยังครับ น้องมิ่งบอกยังก่อนพี่
น้องมิ่งบอกไม่ได้เดี๋ยว
ใจเย็นๆ
พ่อไม่ให้มีแฟน
โอ้โห
น้องมิ่งบอก
พ่อน้องมิ่งไม่ให้มี
หนูมาแวะมาเล่นกับทีมงานเฉยๆไม่มีอะไร
น้องมิ่งก็เป็นยูทูบเบอร์เหมือนกันนะน้องมิ่งดัมซิ่งอ่ะ
เอฟซีอย่า เอฟซี อย่าตกใจนะคะวุ้นล้อน้องเล่นเฉยๆเพราะว่าบ้านน้องอยู่แถวนี้นะคะ
น้องแบบชอบม้าขาวใช่ไหมชอบไหม
ชอบชอบชอบ
ชอบม้าขาวหรือชอบคนขับหรืออะไร
เออคนขับม้าขาวกับ
เออ
กับม้าขาว ชอบอะไรมากกว่ากันเอาน้องมิ่งเอา
ถ้าชอบคนขับนี่ก็
ถ้าเกิด
เดี๋ยวพี่นุ่นก็จะโทรอะไรมีอะไร
เออ ก็แซวๆน้องเล่นนะคะไม่มีอะไรนะคะเดี๋ยว เอฟ ซี มาดราม่าอีกไม่เอานะคะ ล้อน้องเล่นเฉยๆ
ว่าจะชวนสาวๆมา
วันนี้เอ๊ะเห็นพี่ตินบอกว่ามี YouTube มาจากกระสังหลายช่อง
มาอยู่ไม่รู้ดิ
เราเราเจอหรือเปล่า
เจออยู่
ชื่อช่องอะไร
ขับรถเก๋งมาไม่
โอ้แสดงว่าวันนี้นะมามากันหลายช่องเลยตัว มาจากกระสังก็มี
เออ
อยู่ในทีมงานก็หลายช่องแล้ว
หนึ่งสองสามสามสี่ช่องแล้วอ่ะห้าหกเจ็ด
อืม พี่เตยอีกคนนึง
แปดเก้าสิบรายช่องแล้วอ่ะ
น้องมิ่งมาล่าสุดเลยน้องมิ่ง
น้องมิ่งขาประจำอยู่แล้วครับ
มีใครอีก มีใครยังไม่มาอีกรีบรีบโทรเรียกให้มา พี่โทรหาช่างเอี่ยวแล้วนะช่างเอี่ยวเขาบอกว่าเดี๋ยวจะต้องไปส่งแต่ก่อนเขาโมแต่อยู่ ไปส่งแต่อยู่อะไรนะโอ้ช่างต้นบอกอยู่ตรงไหนไม่รู้ เส้นไปแล้วครับ
จักเหลือเจ้าผ้าข่อยเว้าข่อยก็ยิ้มตัวนะ <laughs> เอา
เอาครับ เซแล้วครับ เซแล้วครับเฮ้ยเฮ้ย
เขิน <laughs> เอา
ยังไม่ได้ลง
ลวดหนามก็
เฮ้ยเฮ้ย
ผม
เฮ้ย
เอาแล้วเอาแล้ว
ไม่กล้าลงเดี๋ยวดำ
คลิปอะไร
น้องมิ่งครับ
เอา
ไปไปเฮ้ยเฮ้ย
เว้ยจะให้สาวนั่งด้วยนี่จะรีบไปไหน
เอาไปไป
เปิดประตูแม่
เออ
ใจสาวไปถ่ายคลิปหน่อยนี่นะ
โอ้ยใจดำ
ใช่ในใจอยากจะลงมาฉุดขึ้นรถแล้วบ่
ไม่ในใจน้องมิ่งแบบเอ้ยอยากขึ้นมาแล้วอ่ะ
นี่เอ อ ตอนนี้ยังไม่ได้ขนดินนะคะขนซากขนซากกิ่งไม้นะคะเพราะว่าเขาจะรื้อ
กันหน้ากันตานะครับ
ไม่รู้ว่าไปเทตรงไหนนะคะ
เออสาวมีเสน่ห์อะไรไงเดินสาวมา
วันนี้อยู่กับวุ้นเส้นนะครับ
สวัสดีค่ะ
มาม่าอ่า
ที่บอก
มาม่าไม่ต้องมีแล้วนะครับเรามีแล้วเป็นลังไม่เอาแล้วนะ
รู้จักไหม
<laughs> พี่เต้ยบอกมาม่าให้ตรงนี้แล้ว
ไม่เอาแล้วนะมาม่าเนี่ย
มาม่าเยอะ
ตอนนี้มาหลายลังกว่าเดิม
ก็พวกทีมงานนั่นแหละ
ปลา
โอเคค่ะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไร
เคย
มีสาวมาเลาะทีมงานโทรหนึ่งเป็นน้องมิ่งนั่นเองนะคะในคลิปเพราะว่าน้องอยู่แถวนี้ก็แวะมาเล่นที่ทีมงานนะคะไว้มาต่อคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ